สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกบัวดินที่เราขุดขึ้นมาสำหรับเตรียมส่งลูกค้าค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย ส่งไปได้ทั่วไทยเลยนะคะ เวลาดอกบัวดินบานเราก็จะขุดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่หัวนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวก็ไปตัดรากนะคะ แล้วก็ตัดใบนะคะ แล้วก็ส่งไปแต่หัวเนาะ แล้วลูกค้าก็เอาไปฝังดินค่ะ ไปฝังดินปลูกได้เลย สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชุดนี้ 26 หัวค่ะ 26 หัว 26 สี ลวดลายแตกต่างกันไป สีแตกต่างกันไป กลีบดอก กลีบเข้ม กลีบอ่อนอะไรแบบนี้นะคะ สีเข้มสีอ่อน ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ LINE @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ นี่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ